เยี่ยมไร่ชมสวน
ครับวันนี้มาเยี่ยม ชมสวนส้มโอทับทิมสยามนะครับ ก็มาดูว่าปลูกไป2 ปีกว่าจะกำลังจะเข้าปีที่3นะครับ ตอนนี้ ให้ลูกให้ผลเต็มไปหมดเลยนะครับนะฮะลองดู รูปทรงของ ต้นนี้นะครับ ก็คือทับทิมสยามนะครับ ลองดูรูปทรงนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 7 ลูก 8 9 10 11 12 13 14 15 6 17 8 19 20 21 20 กว่าลูกนะครับสำหรับต้นนี้ต้นเดียวนะครับ ก็ นี่ มาสังเกตดูนะครับว่าทับทิมสยามเนี่ย มันติดดอกออกผล ง่ายจริง ๆนะครับนะฮะ อันนี้ก็ จะมาดูอีกต้นหนึ่งครับนะฮะ อันนี้รถมาจอดที่สวนแล้วครับ อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ มันจะโตไวนะครับ ปีที่แล้วเมื่อ2 ปีที่แล้วนะ ที่ปลูกนะครับ ปีนี้จะเข้าปีที่3เราดูรูปทรงนะครับ รูปทรงสวยจริง ๆนะครับ เนี่ย ผลเขาจะเป็นกำมะหยี่นะครับ อันนี้ ปลูกใน อำเภอ เนี่ยโพธิ์พระช้างจังหวัดพิจิตรนะครับ ก็อยู่ติดกับบ้านท่าข่อยนะครับ เป็นหมู่บ้าน ที่ติดกันเดียวกันนะครับ ก็ ให้ลูกให้ผลแล้วนะครับนะฮะสำหรับไอ้ทับทิมสยามนะครับ อันนี้มากับ คุณตา กับคุณจำเนียนนะครับ ซึ่งก็ ดูแลสวนนี้อยู่นะครับ นี่ครับ ลูกสวยๆทั้งนั้นนะครับ ทับทิมสยาม นะมีลูก อันนี้ยังปีหน้าเข้าใจว่า มันจะดกมากกว่านี้ด้วยซ้ำนะครับสำหรับ ส้มโอทับทิมสยามนะครับ ถัดไปจะเป็นส้มโอขาวแตงกวานะครับ ส่วนนี้เขาปลูกสาวแตงกวาแล้วก็ ลองเอาทับทิมสยามมาปลูก นะอันนี้ปลูก กำลังจะขึ้นปีที่3นะฮะก็ให้ลูกให้ผลแล้วนะครับ ก็ รู้สึกต้นมันจะโตกว่าขาวแตงกวาที่ปลูกมาเป็น10 ปีด้วยซ้ำนะเขาจะโตไวแล้วก็เขาก็ ดูแลง่ายเขาไม่ค่อยมีโรค เขาไม่ค่อยมีแมลง ใบเขาจะปลอดโรค มากกว่าพันธุ์อื่นนะฮะโดยเฉพาะถ้าขาวแตงกวาจะอ่อนแอต่อโรคเชื้อรา โรค โดนหนอนชอนใบบ้าง ใบเขาจะดูดปุ๋ยดีนะครับใบจะเขียวคล้ำนะฮะใบใหญ่นะฮะ สังเกตลูกเขาเวลาออกลูก เขาก็จะออกลูกเป็นพวงเป็นพวงนะครับ นะครับลองดูนะครับ อันนี้ก็ลูกเขา นะครับนะส่วนขาวแตงกวานั้น ลองมาดูอันนี้ขาวแตงกวานะ ขาวแตงกวาจะลูกประมาณนี้นะครับ ลูกยังเล็กๆอยู่เลยรูปทรงเขาจะเป็นอย่างนี้ นะครับ ก็มาเยี่ยมไร่ชมสวน สวนของพี่จำเนียนนะฮะ บ้านอยู่ ที่นี่ครับติดกับบ้านท่าข่อยนะครับนะที่นี่มีสวนส้มโอ หลากหลายมากมายสวน นะฮะที่เขาปลูกไว้นะฮะเขาดูแล ก็ถือว่าดกจริงๆนะครับต้นเล็กนิดเดียว ต้นเล็กนิดเดียวแต่ว่า ผล ให้มากทีเดียวนะครับถือว่า ดกนะฮะรสชาติดีด้วยเมื่อวาน พี่จำเนียนได้ลองชิมกับครอบครัว บอกทั้งแดงทั้งหวาน อร่อยนะครับครับอันนี้ก็คือ ลูกของมันนะครับผมก็จะใช้ ยอดของทับทิมสยามนะครับ นะอันนี้ก็ยอดที่ผม เลือกที่จะเอาไป สำหรับไอ้ทำพันธุ์นะฮะ ก็ต้องดูลูกก่อนนะฮะ ว่าลูกมันใช่ทับทิมสยามแน่นอนนะ รสชาติดีใช่ไหมนะถ้ารสชาติดี ก็เลือกยอดเขานะฮะเพื่อจะไป ขยายพันธุ์นะฮะอันนี้ก็ลอง ดูต้นนี้แหละครับเป็นต้นที่ จะเอายอดของมันนะฮะ เพื่อจะให้มั่นใจว่าอันเนี้ย เป็นทับทิมสยามของแท้ ต้องดูจากยอดลูกทับทิมสยามจริงๆนะครับ นี่ครับ ก็ให้ คุณตาเขาช่วย ในการที่ เก็บยอดเอา เนี่ยครับ อันนี้ก็มา ยอดไหนสวยๆนะฮะ แล้วก็ต้องเลือกลูกก่อน ถ้าลูกมันดี รสชาติดี ทับทิมสยามของแท้ นะเนี่ยครับ ก็ ต้องตัดยอดนั้นนะฮะอย่างนี้ครับ อันนี้เราก็จะต้อง เอายอดนี้แหละนะฮะนะก็ดูลูกก่อน นะ ครับ ก็ ถ้าได้พันธุ์ดีๆอย่างเงี้ยครับขยายพันธุ์ ลูกค้าจะได้มั่นใจ ในการที่เอาไปปลูกนะฮะว่า นะครับ สวย ตาลองมายืนตรงนี้สิ ลองมายืนตรงใต้ต้นนี้ดูนะครับเดี๋ยวผมจะให้ คุณตาบุญยังอายุ89ปีแล้วนะครับที่ อยู่ด้วยกันเนี่ยนะครับ ก็มายืนดูนะฮะ ต้นที่ปลูกมา3 ปีเนี่ย จะโตขนาดไหนยืนต้นนั้นเลย ยืนใต้ต้นเลย เห็นไหม สูงไหม นะ แต่ยังไม่สูงพอดีแต่ว่าต้นน่ะสูงเห็นไหม หลายเท่าอันนี้ปลูกมา3 ปีนะครับให้ลูกให้ผลเรียบร้อยแล้วนะฮะดูแลก็ไม่ยากเท่าไหร่นะฮะ ลูกก็มีให้เห็นนะครับ ลูกติดดกด้วยนะฮะ เนี่ยครับเป็นพวงเป็นพวงนะฮะ พวงละ2 ลูก2 ลูกนะอันนี้ก็อีก2 ลูก นะครับ นี่ก็อีก2 ลูกอันนี้เขา ไม่ได้เด็ดนะครับแต่ว่า ให้ลูกให้ผล ถือว่าดกทีเดียวคุณตาลองเดินมาดิ เนี่ยอยู่นั่นแหละโอเค นะอันนี้ก็คือ ทรงต้นนะฮะอันนี้เทียบ อีกต้นหนึ่งขาวแตงกวาปลูกมา10 กว่าปีนะครับ ทับทิมสยามไม่ทันไรโต ขนาดนี้เลยครับเขาโตไว แล้วลูกเขาออกมาใหม่ๆลูกเขาจะเป็น เหมือนขนกำมะหยี่นะครับขนกำมะหยี่ นะฮะ กำมะหยี่นี่คือแมลงเกาะ ก็คง ทิ่มแทงเข็มที่จะ ลงไปเพื่อจะทำลายลูกผลยากนะฮะ อันนี้ก็คือ ต้นทับทิมสยาม ปลูกง่ายดูแลง่าย ไม่ค่อยมีโรคมีแมลงเท่าไหร่ นะให้ ติดดอกออกผลรวดเร็ว นะครับต้นโตไวนะฮะ ลองเอาไปปลูกดูรสชาติ ก็รสชาติดีนะฮะไม่ว่าจะปลูก ในพื้นที่ ที่ไม่ใช่เป็นถิ่นกำเนิดของเขา ก็สามารถที่จะ ติดดอกออกผล นะได้ มีรสชาติที่ดีทีเดียวเลยครับนะฮะก็ ลองเอาทับทิมสยามไป ทดลองปลูกที่บ้าน ดู สัก ต้นสองต้น ไว้เพื่อให้ลูกให้หลานให้ครอบครัวได้รับประทานกัน ก็เป็นส้มที่มีรสชาติดีทีเดียวครับ